สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมีเมนูมาแนะนำนะคะ แบบเลิศ แบบเป๊ะ แบบปังค่ะทุกคนค่ะ จะมีเมนูมาแนะนำนะคะ มานำเสนอนะคะ ก็ให้ลูกน้องแบบทอดปลาทูเค็มแม่ อยากกินปลาทูเค็มแม่ มาเบิ่งค่ะหน้าตาปลาทูเค็มสิเป็นแบบใดเด้อแม่เด้อ บัดนี้เด้อ สั่งลูกน้องทอด ทอดให้ฉันแน่เธอ ฉันอยากกินปลาทูเค็ม เพราะว่าแม่ค้า ตอนนี้ค่ะ เอามาเบิ่งนี่ หน้าตาปลาทูเค็มเป็นแบบใดแม่นี่ เอาสิคืออยู่บ่พี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อ โอ้ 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 ว้าย แนวใดล่ะแม่ บัดนี้ มาคือให้เจ้มาทอดปลาทูเค็มบัดนี้ โอ้ โอ้ โอ้ย คืออยู่บ่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ พวกเจ้าเบิ่งตัวนี้สิไปคืออยู่บ่ โอ้ โอ้ คืออยู่บ่พี่น้อง อ่ะ ทอดปลาทูเค็ม ใครอยากกินปลาทู ก็ให้ลูกน้องทอดปลาทูเค็มค่ะคุณแม่ขา จะมาเบิ่งอีก ทอดทิ้งไว้หั่นล่ะ พาไปตรวจโรงงานต่อ บ่แม่นหยัง บอกลูกน้องว่าฉันอยากกินปลาทูเค็มเธอ ฉันอยากซื้อข้าวเหนียวมาให้ฉันจ้ำแน่ว่า จ้ำกับปลาทูเค็มว่ะ แล้วเจียวหอมใส่บัดนี้ แล้วมาถามเบิ่งว่าหน้าตาเป็นแบบรูปแบบใดเด้อพี่น้องเด้อ ปลาทูเค็มค่ะบัดนี้ บัดนี้สิพาเข้าไปตรวจงานในโรงงานบัดนี้ว่าเป็นแบบใดแม่นี่ฮะ เครื่องก็เดินแล้วแม่ เดินละ เดี๋ยวสิพาเข้ามาดูในโรงงาน วันนี้รถส่งของไม่ได้ออกนะคะทุกคนค่ะ จอดค่ะ งานกะตะมุตะมิแม่เอ้ย ยังว่าโพดโพบักโบบักแตง งานก็บ่ค่อยมีเด้อพี่น้องเด้อ ยังว่า ห่าน ตีไม่ทันเหรอ ไปดิ เครื่องตีกะตะมุตะมิเลยแม่ ตะมุตะมิ โอ้ เครื่องรีด เครื่องตีตีบ่ทันแม่ เนี่ย ไปดิ ตีน็อตเด้อแม่เด้อ อะไรตัดป้ายเหรอ ตีไม่ทันเหรอ อันนี้ลูกน้อยเขานั่งตัดป้ายรอ อันนี้เครื่องรีดนะคะ เครื่องตีตีบ่ทันแม่ เครื่องรีดก็เลยจอดค่ะ เพราะเครื่องนี้มันจะรีดเร็วค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละงาน เครื่องนี้จะรีดเร็ว โอ้ย ปลาทูเค็มก็บ่แม่นไปแล้วบ่เนาะบัดนี้ มาตรวจงานในโรงงานบัดสิลืมปลาทูเค็มแล้วเนาะ คนดูค่ะ นะคะแม่ บัดนี้พาไปเบิ่ง ทอดปลาทูไว้อยู่ บัดสิบ่ไหม้บ่พี่น้อง บัดนี้ค่ะ วันนี้เมนูทอดปลาทูเค็มนะคะ ทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สิพามาเบิ่งเครื่องนี้เด้อ บัดนี้เด้อ เอามาดูเครื่องนี้ค่ะ ทีเนี้ย นี่แม่ เครื่องนี้ก็เดินแล้วพี่น้องค่ะ ใส่ตัวงานเนี่ย อันนี้เบิ่งนะคะ ก็เครื่องก็เดินแล้วค่ะทุกคนค่ะ พุ้น อะไรก็หมุนลวดพุ้น มีหน้าที่เฮ็ดหยังคะ หมุนลวดอย่างเดียวค่ะ เฮ็ดได้ซ่อมเครื่องบ่เป็น โอ้ย ลากเด็ก อันนี้กะดีละลวดเองเนี่ย ก่อนปีใหม่ต้องตีให้หมดนี้ค่ะ นะคะ หมดนี้ก็คือจบค่ะ ปิดจ็อบค่ะปีนี้ ก่อน ทอดปลาทูเค็มว่าบ่แม่นไหม้บ่แม่ มาซะก่อน นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตสาวโรงงานค่ะแม่ ง่ายๆ บ่ต้องไปเฮ็ดตัวไฮโซไฮโซ อยู่แบบบ้านๆ กินแบบง่ายๆ พอจบแม่ โอ้ ปลาทูเค็มข่อยไหม้พี่น้อง เอาปลาทูเค็มข่อยไหม้แม่ โอ้ ไหนๆ อ้าย ปลาทูเค็มข่อยไหม้ พี่น้องขา เบิ่งหน้าตาปลาทูเค็มข่อย สิได้กินอยู่บ่ละแม่เอ้ย บัดนี้ปลาทูเค็มบัดนี้หั่น ลูกน้องก็หั่นหอมให้แล้วบัดนี้หั่น เฮ็ดได้ใด เอาทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ แล้วก็ฝากกดติดตามกำลังใจให้แน่ ดาราสาวกับแม่ขานี่ล่ะ ตรวจงานพร้อม ทอดปลาทูเค็มพร้อมแม่ วันนี้เมนูอะไรคะ ไข่เจียว ส้มตำ แล้วก็ปลาทูเค็มค่ะ จ้ำข้าวเหนียวแบบนัวๆ ค่ะทุกคนค่ะ แบบเลิศ แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะ ชีวิตก็อยู่ได้แล้วค่ะ อย่าไฮโซนะคะ ยุคนี้ต้องประหยัดค่ะแม่ โลกซ้ำจาง <laughs> เฮ็ดได้ซั่น แต่งตัวทรงแต่งตัวสวยค่ะว่า ไอ้ก่อนสิซื้อหยังกัน จกกระเป๋าเพิ่นก่อนได้ นับเงินก็ได้พอบ่ ซุมื้อนี่ สิย่างไปแบบมั่นใจเชิดห้าเชิดสิบคือเก่าบ่ได้เด้แม่ ก่อนจะซื้ออะไรต้องดูตังค์ก่อนว่าติดตัวเท่าใด ย่างเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าหยิบอะไรบ่มีเงินจ่าย หน้าแตกนะคะ สิบอกให้ อาจจะซื้ออะไรทุกวันนี้ค่ะ ต้องดูก่อนค่ะ เช็คเงินก่อนค่ะแม่ ว่ายังไง โอ้ย ปลาทูเค็มบ่แม่นไหม้ ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวปิดปลาทูเค็มไว้ก่อนจักหน่อยแม่ ปิดไว้ก่อน ไหม้แล้ว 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 เฮ็ดจั่งใดซั่น อันบางลูกน้องก็ไปแม่ บัดนี้ปล่อยให้เจ้ทอด ข้อยก็บ่ไปยืนใกล้แล้วมันสิเหม็นเสื้อข้อย บ่แม่นหยัง คุยเสร็จก่อน ครบ 8 นาทีก่อน บัดนี้กะสิไปเจียวหอม บัดนี้ค่ะ เจียวหอมใส่หลังปลาทูเค็ม บัดนี้คือจบ บ่ให้เบิ่งเด้อ หน้าตาปลาทูเค็มเป็นตาอยากอายแม่ ตาทอดก็ยังก็ดี กดไลค์กดแชร์นี่เป็นกำลังใจดีละ ชีวิตดาราสาวค่ะแม่ หน้าเวทีอย่างก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งได้ พอได้ร่วมงานก็สิอีกแบบหนึ่งได้แม่ การอยู่การกินนี่ประหยัดเด้อค่ะ แต่เรื่องปีมาลัยพระเอกหมอลำหน้าเวทีนี่ค่ะ ถึงไหนถึงกันค่ะแม่ขา ไกลส่ำใดก็ไป ใจมักแม่ เขาจะบอก แต่เวลาอยู่เวลากินต้องประหยัด อีหลี กินแบบประหยัด กินอยู่แบบพอเพียง แบบง่ายๆ เข้าใจบ่ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะว่าชีวิตดาราสาวแม่ บทไฮโซกับไฮโซ บทโลโซกับโลโซ เห็นไหมคะ ทุกวันนี้โรคอะไรที่มันน่ากลัวที่สุดคะ คือโรคซับจางนะคะ จะบอกเลยค่ะ เป็นโรคที่น่ากลัวที่สุด เพราะฉะนั้น อย่าเป็นกัน แต่ว่าเป็นแล้วมันอันตราย เข้าใจไหมคะ โรคทุกวันนี้ไม่ต้องไปกลัวค่ะ โควิด ไอ้ไข้หวัดยงไข้หวัดใหญ่ไม่ต้องไปกลัวค่ะ ทุกวันนี้ฉันบอกเลยค่ะ โรคที่น่ากลัวที่สุดคือโรคซับจางค่ะ อย่าพากันอยากเป็น เป็นแล้วมันอันตรายนะคะ ฉันบอกเลยค่ะ อันตรายมาก โรคนี้นะ ฉันบอกเลยค่ะ อีหลี โควิดบ่ต้องไปย้านมัน นี่ ย้านโรคนี้มันรุนแรงที่สุดเนี่ย คือโรคซับจาง แล้วโรคนี้กำลังระบาดมากเลยค่ะ ฉันจะบอกให้นะคะ โรคซับจางนี่กำลังระบาดมากในสังคมไทย ฉันบอกเลยค่ะ บ่ต้องไปย้านมันดอก โควิดหั้น ย้านโรคนี้ดีกว่าแม่ เอาแม่ผู้ใหญ่ว่าถูกบ่ บัดนี้ฮะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามนะคะแม่ สิไปทอดปลาทูเค็มต่อก่อน จักมันสิออกมาเป็นหน้าตาแนวใดแม่ เมนูวันนี้นะคะ เมนูนำเสนอวันนี้คือทอดปลาทูเค็มค่ะแม่ ต้องประหยัดค่ะแม่ขา เพราะว่ากลัวเป็นโรคซับจางค่ะแม่ <laughs> เอาเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิมาเล่าเรื่องตลกตลกให้ฟังอีกว่าแบบใด เข้าใจบ่ กดติดตามไปเลยค่ะ ฉันจะมาขายขำ แล้วก็ทำให้ทุกคนหัวเราะทุกวันทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ